ก็ จะพามาดูพระผงสุพรรณกันอีกนะครับเพราะว่าพระผงสุพรรณนั้นก็ บางท่านนั้นยังไม่รู้จักพิมพ์พระนะครับวันนี้ผมก็จะเอาพระผงสุพรรณมาให้ดูนั้นจะได้รู้ว่าหน้าหนุ่มหน้าแก่นั้นเป็นเช่นไรนะครับ ผมจะยก พระ พิมพ์หน้าแก่มาให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นกรุวัดพระศรีนะครับซึ่งบางท่านก็ อาจจะเคยเห็นแล้ววันนี้ผมจะส่งให้ดูก่อนนะครับแล้วผมจะชี้ ให้ดูว่าลักษณะการดูพระของกรุวัดพระศรีนั้น ซึ่งจะได้รู้กันนะครับว่าหน้าแก่นี้จะเป็นทรงนี้นะครับ หน้าแก่ครับ ก็ ก็ จะชี้ให้ดูก่อนนะครับ ผมจะขยายภาพให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าผมขยายภาพนั้นทุกท่านจะมองได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ดูนะครับดูหูช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นหูบายศรีตรงนี้จะเป็นเหมือนตะขอเบ็ดนะครับ ซึ่งสังเกตพระนั้นจะสังเกตได้ง่ายนะครับแล้วก็มาดูที่หน้าของพระก่อนนะครับหน้าของพระนั้น ก็ มาดู เม็ดตานะครับเห็นเม็ดตาฝั่งนี้ไหมครับ ฝั่งนี้แก้มฝั่งนี้จะนูนขึ้นนะครับแก้มฝั่งนี้จะนูนขึ้นนะครับ แล้วก็มาสังเกต ลูกตาฝั่งนี้ครับ ตรงนี้จะมีเส้นนะครับตรงขอบตาจะมีเส้นนะครับ ใบหูฝั่งนี้จะมีเส้นติดมาด้วย เหมือนว่ามีเส้นแกะออกมา ติดมากับบล็อกนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีติ่งเล็กน้อยนะครับตรงนี้แล้วก็มีปากนะครับเห็นปากไหมครับ ก็มาสังเกตนะครับ สังเกตที่หน้าอก พระนะครับเห็นไหมครับหน้าอกพระนั้นจะเหมือน หัววัวนะครับหัววัวนะครับแล้วก็มาดู ตรง ตรงนี้ เอวจะขอดเล็กนะครับ สั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือดูเม็ดไข่ปลานะครับใต้ถาใต้จักระเล่จะมีอยู่สามเม็ด บางครั้งก็มีเส้นขีดอยู่สามเส้นนะครับ สังเกตนะครับสังเกตดูพระนะครับของพระนะครับ ถ้าจำลักษณะพระนั้นก็จะได้แม่นยำนะครับ ดูนะครับดูด้านข้างในการตัดนะครับ สมัยนั้นก็ตัด เห็นไหมครับ นะครับ การตัดอาหารผมจะพลิกมาให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับข้างนี้ นะครับ เห็นครับ เห็นเห็นนะครับ ครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ จะเห็นว่ามีรอยนิ้วมือกดลงไปนะครับจะเห็นได้ชัดเลยองค์นี้นะครับ ที่สังเกตนั้นก็สังเกตที่ลายนะครับลายนิ้วมือ ตรงนี้นะครับสังเกตในดีๆนะครับถ้าศึกษาพระใหม่นั้นต้องสังเกตให้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าทุกท่านนั้นจะได้มีความรู้นะครับ ครับองค์นี้ผมให้ดูแล้วต่อไปผมก็จะเอาองค์ ที่สองมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับซึ่ง จะได้เข้าใจนะครับว่าเป็นหน้าแก่นะครับ นี่ครับ องค์นี้หน้าแก่นะครับ องค์ที่จบกี้ก็หน้าแก่เหมือนกันแต่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า จะเห็นเม็ดไข่ปลาอย่างชัดเจนเหมือนกันองค์นี้นะครับ ครับก็ดูองค์ ที่สองเลยนะครับผมจะส่องให้ดูเลยนะครับ ครับขอขยับกล้องขึ้น นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรง ใต้จักเล่จะเห็นเม็ดอยู่สามเม็ดนะครับ แล้วก็เส้นขีดอยู่สามขีดเห็นไหมครับ องค์ที่ผ่านมานั้นซึ่งไม่มีเส้นนะครับ องค์นี้ก็มีเส้นผมก็เอามาให้ดูนะครับแล้วก็ กี้ผมก็อธิบายจบไปแล้วมวลสารอะไรทุกอย่างนี้จะมองเห็นได้ชัดเจนมากนะครับแร่เม็ดมะขามอะไรนะครับมองเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่า พระที่เอามาให้ดูนั้นคือ ให้ทุกท่านนั้นได้ศึกษานะครับแล้วก็องค์ต่อไป เป็นหน้าหนุ่มนะครับ ครับ หูก็ไม่แตกต่างกันที่ หูก็ไม่แตกต่างกันที่ผมจะเอามาให้ดูนะครับเพราะว่าหูนั้นก็เหมือนกับองค์แรกนะครับแต่ผมจะส่งเข้าไปในกล้อง ให้ดูนะครับนี่ครับ นะครับ ให้ดูทรงพระเลยนะครับ ดูนะครับดูผิวดูเลยนะครับ ดูผิวดูอะไรจะเหี่ยวย่นเลยนะครับพระองค์นี้ แล้วก็ผมจะชี้ให้ดูก่อนนะครับ การดูพระหน้าหนุ่มนั้น ผมจะบอกลักษณะการดูนะครับก็ต้องมาดูที่อก เห็นไหมครับ อกจะนูนนะครับอกจะนูนแล้วเอวจะยาวนะครับเอวจะยาว เห็นไหมครับ จะคอดเข้าหากัน นะครับ เห็นไหมครับทรงของพระนั้นคือหนึ่งจะแตกต่างจากหน้าแก่ที่ให้ดูกี้ใบหูฝั่งนี้จะไม่มีตะขอนะครับใบหูฝั่งนี้จะไม่มีตะขอด้านล่างขึ้นนะครับ หูก็หูใบสีทางนี้หูจะวิ่งลงมาตรงเห็นไหมครับวิ่งลงมาตรง ครับ แล้วก็ดูแขนนะครับ ดูแขนแล้วก็จะยาวมานี้แล้วก็มาดูร่องด้านในนะครับ ร่องฝั่งนี้นะครับจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ดูร่องฝั่งนี้จะยาวนะครับร่องฝั่งนี้ แล้วก็มาดู ช่วง นั่งขัดสมาธินะครับ ปลาย เท้าจะสุดอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็บล็อกพิมพ์ของพระองค์นี้เห็นไหมครับเนื้อจะเกินขอบข้างนะครับเนื้อจะเกินขอบข้างนะครับลักษณะของพระนั้น ผมจะพลิกไปให้ดูด้านข้างเลยนะครับเพราะว่าพระมี อยู่สามพิมพ์ที่จะมาให้ดูหน้าหนุ่มหน้าแก่นะครับหน้ากลางนะครับนี่ก็เป็น หน้าหนุ่มนะครับ ซึ่งเป็นหน้าหนุ่ม เห็นไหมครับ การตัดนะครับถ้าจำทรงตัดของพระได้นั้น จะ เวลาเรา จะจับพระแต่ละอย่างมาดูนั้นเราจะเห็นได้ชัดเจนผมจะเข้ากล้องให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็พลิกมา ดูด้านหลัง ครับผมจะส่งให้ดูเส้นนะครับเส้นลายมือจะเห็นคราบเลยนะครับเห็นคราบฝังอยู่กับ หลังขององค์พระเลยนะครับแล้วก็นิ้วมือนั้นถ้าเราสังเกตนั้นจะมาสังเกตจุดที่ตรงกลางนะครับเห็นไหมครับ ช่วงกลาง จะวนเหมือนหอยเลยนะครับ ครับ ผมจะยกกล้องขึ้นนี้เพื่อให้ได้มองเห็นภาพรวมนะครับเพราะว่าถ้ามองไม่เห็นภาพรวมนั้นจะไม่เห็นชัดเจนแล้วก็ผมจะพลิกมาด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อไปก็ จะมาดูอีกองค์นะครับ ครับผมก็จะพามาดูหน้ากลางนะครับ นี่ครับหน้ากลางนั้นจะ ดูลักษณะของหน้ากลางนะครับเพราะว่าผมเอาพระมาให้เปรียบเทียบนั้นคือหนึ่งบางท่านนั้นไม่รู้จริงๆเลยนะครับว่าหน้าหนุ่มหน้ากลางหน้าเก๋นั้นทรงพระนั้นจะแตกต่างกันแล้วก็หน้าจะแตกต่างกันนะครับ ส่วนนี้ผมก็จะชี้ให้ดูก่อนนะครับ ซึ่ง หน้ากลางนั้นดูนะครับ ดูทรงรูปใบหน้านะครับ ทางนี้จะมีเนื้อเกินขึ้นนะครับเห็นไหมครับเนื้อเกินขึ้นนะครับ หูนี้จะวิ่งลงมาตรงมาจดอยู่ตรงนี้หูจะจดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูอกนะครับเห็นไหมครับอก ครับแล้วก็จะขอดลงมานะครับ จะยาวลงมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สังเกตได้ง่ายถ้าพิจารณาดีนะครับแล้วก็ดูเนื้อหาของพระนะครับผมจะส่งให้ดูเนื้อหาของพระก่อนนะครับ นะครับว่า เล่เม็ดมะขาม ก็เห็นนะครับเล่เม็ดมะขาม นะครับ ทรงของพระ เห็นปากไหมครับ เหมือนรอยยิ้มเลยนะครับปาก ครับ ชัดนะครับ ตรงนี้ให้ดูชัดนะครับ ดูอกนะครับ ดูนิ้วครับดูนิ้ว ครับ เห็นไหมครับผมส่องให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็จะตะแคงด้านข้างให้ดู นะครับ ด้านข้างนะครับ ครับ ด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ รอยตัดนะครับ แล้วก็ พลิกมาให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ รอยนิ้วมือนะครับสิ่งที่จำนั้นต้องจำที่รอยนิ้วมือให้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนก้นหอยนะครับสังเกตที่ก้นหอยนะครับรอยนิ้วมือ แล้วก็ จะพลิกมาให้ดูด้านหน้ากันแล้วก็จะยกพระทั้งหมดนี้ทั้งสามองค์นั้นมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็หน้าหนุ่มหน้าแก่หน้ากลางนะครับ จะได้รู้นะครับว่า พระ ผมนั้นเอามาเปรียบเทียบอย่างนี้คือ บางท่านจะได้แยกแยะออกได้นะครับ ครับสามองค์นี้นะครับ เป็นกรุวัดพระศรี นะครับเป็นกรุวัดพระศรีนะครับ ซึ่งสวยงามนะครับ ก็สามองค์นี้ผมรวมมาให้ดูแล้วผมก็จะชี้ให้ดูนะครับ องค์ฝั่งนี้คือหน้าแก่นะครับองค์ฝั่งนี้ องค์ที่สองนี้เป็นหน้าหนุ่มนะครับจำทรงพระไอเม่นนะครับหน้าหนุ่ม หน้าหนุ่มนั้นสังเกตที่อกนะครับหน้าแก่ก็สังเกตที่อกนะครับเพราะว่าหน้าแก่นั้นอกจะใหญ่นะครับ แล้วก็ดูหน้าหนุ่มนะครับ อกจะเล็ก แล้วก็เอวนั้นจะยาวนะครับ แล้วก็มาสังเกตที่ พระ หน้ากลางนะครับหน้ากลางนี้จะสังเกตหน้านะครับแล้วก็มาสังเกตอก นะครับเห็นไหมครับอกฝั่งนี้ ครับอกฝั่งนี้จะเล็ก เอวจะยาวขอดนะครับ ทุกท่านนั้นต้องแยกแยะพระให้ออกให้ได้นะครับ กุนี้คือกุวัดพระศรีนะครับ พระนั้นจะคล้ายกันมากนะครับ